สวัสดีครับจากร้านทุนเซอร์วิสครับ เครื่องกลึงนะครับ เครื่องกลึงเข้ามาใหม่ นะครับ ตัวนี้เป็น Yakama FL สองหนึ่งแปดศูนย์ วี นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องกันนะครับ ตัวนี้สเปคเครื่องนะครับ หัวจับมีขนาด ห้า นิ้ว รูผ่าน สามสิบแปด มิลนะครับ ตัวนี้ กลึงได้ทั้งเกลียวนิ้วเกลียวมิลนะครับ ตารางด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นตารางกลึงเกลียวมิล ตารางด้านล่างจะเป็นตารางกลึงเกลียวนิ้วนะครับ ส่วนด้านบนสุดก็จะเป็นตารางความเร็วตัด นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา test เครื่องกันนะครับ ว่าเครื่องทำงานยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ หลังจากที่เสียบไฟนะครับ เสียบไฟแล้วด้านบนสุดตัวนี้นะครับจะเป็น F กับ R นะคือก็ก็คือ forward กับ reverse นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่ม on off นะครับ ถ้า on ก็กดเขียว off ก็กดแดงนะครับ ถัดลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ดิจิตอลนะครับ แสดงค่าความเร็วของเครื่องนะครับ ถัดลงมาอีกนิดนึง ตัวนี้ก็จะเป็น Speed Control นะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ตัวนี้เป็น FL สองหนึ่งแปดศูนย์ วี นะครับ สเปคคร่าวๆของตัวเครื่องก็คือ หัวจับ ห้า นิ้ว รูผ่าน สามสิบแปด มิล นะครับ สวิง สองร้อยสิบ กลึงงานยาวได้ แปดร้อย มิลนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดตัวเครื่อง test กันนะครับ หลังจากที่เรากดตัว on เรียบร้อยนะครับ กดเลือกทิศทางการหมุนนะครับ เสร็จแล้วก็มากดตัว Speed Control ได้เลยนะครับ เครื่องก็จะหมุนทำงานทันทีนะครับ แบบนี้เลย นะครับ ก็ทั้งสองเครื่องนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ นิ่งๆเงียบๆนะครับ นิ่งมากนะครับ เครื่องกลึงเรา FL สองหนึ่งแปดศูนย์ วี นะครับ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูต่อ ทีนี้เวลาเดิน auto นะครับ เราก็กดสับตัวสับเดิน auto ลงนะครับ แบบนี้เบาๆนะครับ แล้วก็ เครื่องก็จะเดิน auto ให้นะครับ แบบนี้เลยง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน นะครับ ต้องการหยุดก็ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นแบบนี้ ก็เครื่องก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับ เดิน auto จะหยุดทำงานทันทีเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูชุดของแถมกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรไปบ้างกับเครื่องนะครับ ก็จะมีเวอร์เนียนะครับ ยี่ห้ออินไซด์หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ จะมีชุดด้ามมีดกลึงนะครับเจ็ดด้าม มีเม็ดให้เจ็ดเม็ดนะครับ ต่อมา ก็จะเป็นตัว ศูนย์เป็นศูนย์ตายนะครับ แล้วก็หัวจับดอกสว่านนะครับ ชุดประแจ L หนึ่งชุด แล้วก็ชุดเฟืองเกลียวนิ้วเกลียวมิลนะครับ ชุดประแจปักตายนะครับ แล้วตัวนี้เป็นฟันกลับหัวจับห้านิ้ว นะครับ มีทีชักนะครับ แล้วก็มีตัวประแจคอม้า มีไขควงสองตัวนะครับ มีตัวหยอดน้ำมันแล้วก็กล่องเครื่องมือนะครับ ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็น Operator Manual นะครับสำหรับตัว FL สองหนึ่งแปดศูนย์ วี นะครับ ตัวนี้ โอเค รายละเอียดของเครื่องก็มีประมาณนี้นะครับอ๋ออีกจุดหนึ่งนะครับ มันจะมี safety นะครับ safety ก็คือตัวชุดฝาครอบ นะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นนะครับ เครื่องจะหยุดทำงานทันทีนะครับ ตัวนี้ แบบนี้นะครับ จะหยุดทำงานทันทีเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เปิดขึ้น เครื่องก็หยุดทำงานทันที นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หรือมือเก่าก็ตามนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ นะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ ทักสอบถามเข้ามาได้ นะครับ FL สองหนึ่งแปดศูนย์ วี นะครับ Yakama FL สองหนึ่งแปดศูนย์ วี อันนี้ก็เป็นชุดของแถมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้เลยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ